อืม แมวแมว นั่งไปเลียไปเลียไป อืมเก่งมากลูกอืม อ้วนละซ่า อะไรขู่อะไรหึ ขู่อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่เอาไม่ขู่เด็ก กิ้งไปกิ้งไปหายโกรธแล้วเห็นไหม หายไปเก่งมากครับเก่งมากอืม กิ้งไปกิ้งไป ไม่รู้นะเป็นธรรมชาติต้องขู่ก่อนทีหนึ่งแล้วก็หายโกรธละ <laughs> นอนกระดิกหางติ้วติ้วติ้วเนี่ยอารมณ์ดี ยิ่งไปยิ่งมา อ้วนตุ้ยเลย ใช่ไหมลูก มองมอง เนี่ย ไอ้อ้วนอืม เลียเลียเลีย
พูดแล้วมันเศร้าอ่ะ เบื่อว่ะ เครียดว่ะ เครียดว่ะ ฉัน ฉันอยากหนีปัญหา ฉันอยากหนีไปให้ไกลๆอ่ะ ฉันอยากไปไหนก็ได้อ่ะ ที่ไม่มีใครรู้จักฉัน ฉันอยากไปไหนก็ได้ ที่ ไม่มีใครมาเจอฉัน ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันไม่อยากเจอใคร ฉัน ฉันเบื่อสังคมอ่ะ ฉันเบื่อทุกสิ่ง ฉันเบื่อทุกๆอย่าง ฉัน ฉันแค่ แค่ คือฉันไม่อยากทำอะไรแล้วอ่ะ ฉันอยากแค่เดินทางไปไหนก็ได้อ่ะ ไกลๆ ฉันอยากทำแค่เนี้ย เขียวหนีปัญหาชีวิตครับ อย่ามายุ่งกับกู อืม กูเศร้า ยังไงดีอ่ะ เอา บะหมี่บะหมี่ป๊อครับพิเศษใส่ชิ้นหมูเกี๊ยว เลือด มีเนื้อไก่ไหม แล้วก็เนื้อไก่แค่เนี้ยกินนี่ครับ หนีปัญหาครับ ก็ ไม่รู้ทำไรก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับไม่อยากอยู่บ้าน ไม่อยากอยู่บ้าน อยู่บ้านไม่มีความสุข อยู่นอกบ้าน เดี๋ยว เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเอาตังค์ไปนึง ผัก ชีวิตมันเศร้าอ่ะคนก็ไม่ค่อยมี จ่ายใครจ่ายใครอ่ะรับตังค์หน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเค น่ากินเนาะ นั่งนู่นเดี๋ยว โหโคตรมืดเลย น่ากินนะ บะหมี่ไก่ชิ้นหมูบะหมี่เปาะเลือด น่ากินนะ มากินข้าวด้วยอ่ะสไตล์คนหนีปัญหา หวาน ได้อยู่ ได้อยู่ ถั่วงอกก็รสเหมือนถั่วงอกอ่ะ เมื่อย เมื่อยเนอะ ชีวิตเมื่อยเนอะ เหมือนกูหิวอ่ะเออ กูหิวอ่ะ ชอบกินอะไรเผ็ดๆกินเผ็ดเพื่อย้อมใจอ่ะ เศร้าอ่ะชีวิตมันเศร้านะเลือดดีกว่า น่ากินเส้นเล็กนะ อันเนี้ยชอบเลยบะหมี่ป๊อ ก็ ก็ดีอ่ะ เหมือนกูหิวอ่ะเออ เข้ากันแล้ว เอาเลย ก็มีแสงแดดช่วยปลอบใจนะ แดดอุ่นๆร้อนๆนิดนึงแสบผิวหน่อยนึงโดนแดดแล้วผิวก็จะแดงแบบฝรั่งหน่อย อย่าไปโดนมากอ่ะเดี๋ยวเป็นมะเร็ง ยู วี ยู วี ทำร้ายผิว ใช้ได้อยู่ อยากกินสักแปดชามอ่ะแต่ว่าติดอย่างเดียวไม่มีตังค์ <laughs> มีตังค์แค่ ช่วงนี้ประหยัดหน่อย เก็บเงินไว้ เก็บเงินเอาไปเทรดหุ้น แม่งก็แดงชีวิตมันเศร้านะหนีปัญหาไม่อยากอยู่บ้าน งอนเศร้าร้องไห้มึน แม่งร้อนว่ะ คอแห้งอ่ะ เติมหน่อย ชอบเนื้อไก่นะเนื้อไก่มันนุ่มๆดีอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะกินไก่อะดีไม่อ้วน กินหมูก็ดีก็อร่อยดีอ่ะกินหมูอ่ะ เกี๊ยวอะนุ่มอร่อยชอบก๋วยเตี๋ยวเป็ดไร้เทียมทานอยู่ อยู่โรบินสันบางรักอ่ะร่มเหลืองอ่ะเห็นร่มอ่ะเนี่ยสีเหลืองเลย โดนแดดจนเป็นสีส้มเลยเนี่ย เฮ้ยทาครีมแล้วหน้าใสหน่อย โทษนะครับ อืม เออ อ่าโทษนะออโรร่าอยู่ตรงไหนอะออโรร่า เขาขายอะไรอ่ะ เอาขายทองอ๋อนึกว่าขายครีม ไม่ไหวเลย ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีตังค์ซื้อทองครับ ถ้าซื้อทองอ่ะเขาเก็บไว้ทำเงินแต่ถ้าซื้อเราอ่ะเก็บไว้ทำใจเจ็ด ไม่ได้ไม่ได้ผิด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 อารมณ์ผิดอารมณ์ไม่ได้ได้เปลี่ยนเปลี่ยน เกี๊ยวมันนุ่มนะ แต่ใจเราแม่งเศร้าอ่ะ เขาไปแล้วเซ็งเลย เซ็งเลยเขาไปแล้ว เศร้าเนอะ ชีวิตแม่งเศร้าเนอะ กูขายมั่งได้ไหมขายทองอ่ะ <laughs> ขายทองมั่ง ขาย เขาไว้ไปขายตัวนะแต่ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะกลัวคนเขาด่า เศร้าอ่ะ คิดดูดิคนขายทองอ่ะพนักงานขายทองยังต้องมากินก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเขารวยนะแม่ง ชีวิตเศร้าเนอะ ไม่มีเงินแม่งเศร้าเนอะ มีปัญหา มีปัญหา เรื่องนักโคก ชอบอ่ะหวาน ใช้ได้ เนี่ยพอเขาเดินมาชมใหญ่เลย <laughs> คืออยากทำเป็นนะก๋วยเตี๋ยวไก่อ่ะแต่ว่า ทำไข่เจียวยังไม่อร่อยเลย เนี่ยเบิ่มเบิ่มเขาเรียกเบิ่มเบิ่มไก่ ไก่ไก่ใหญ่อ่ะเออ อยากอายุยืนอ่ะแบบอาแปะเมืองจีนอ่ะอายุสักสองร้อยปีอ่ะ สูงร้อยเก้าสิบอ่ะไม่ตายอ่ะแต่เดี๋ยวนี้แม่ง ห้าสิบก็ตายแล้วแม่ง ทำอะไรกินเหล้าเยอะไงเฮียกินเหล้าเยอะตายเร็วแม่ง แบบตายแบบชักข้าววงเหล้าแล้วตายไปเลยอ่ะเออ เฮ้ยมีนะมีนะเพื่อนป๋ากินเหล้าอ่ะแล้วชักคาวงเหล้าอ่ะเกือบส่งโรงพยาบาลไม่ทันอ่ะเกือบเกือบได้ไปงานศพแล้วจริงๆนะเว้ยอย่ากินเยอะนะเว้ยเหล้าอ่ะดูแลสุขภาพด้วย อันนี้เป็นเกี๊ยวนะ ข้างในเป็นหมู ผสมกระเทียมผสมรากผักชี ผสม พริกไทยผสม ไม่รู้อ่ะเออกินกินไปเถอะ ก็นุ่มดีนะ แต่เราแม่งวาวุ่นว่ะ วัยรุ่นวาวุ่นอะไรพวกเนี้ย
เหมือนตอนถอด
ใจเรามันวาวุ่นก็อย่างเงี้ยแหละเออ อันนี้เป็นพริกไทยเม็ดสุดท้ายนะพริกไทยเนี่ยเขาซื้อมาจาก ซื้อมาจากไหนก็เรื่องของเขาอ่ะ ใช้ได้ ขอบคุณนะครับ ครับ ไม่ไหวแล้วจริงๆ ชีวิตคนเราแม่งเศร้าเนอะ ปัญหารุมเร้าเศร้าเนอะ เหมือนกับแสงแดดอ่อนๆเนี่ยแหละ ทำเราเศร้าเนอะ เราไม่รู้เราร้อนทั้งกาย ร้อนทั้งใจ คิดแล้วมันก็ แปลกเนอะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเรา ไม่มีคำพูดอ่ะ อยากหนีอยากหนีว่ะหนีไปให้ไกล หนีไปให้สุดสายตา แล้วก็ไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่ต้องเจอใครอีกเลย เศร้าเนอะ ชีวิตเซลฟี่หน่อยไหม อยากมีใครสักคนอยู่ข้างกาย ชีวิตก็คงจะดีเนอะ อยากเป็นแก๊ปเนอะอยากบางครั้งฉันก็อยากเป็นแก๊ปเนอะ แก๊ปที่ขี่ไปมาบางครั้งฉันอยากเป็นนกฉันอยากเป็นหมาเป็นแมว ฉันจะได้อยู่เฉยๆสบายๆฉันอยากเป็นร่มเนอะที่ไม่ต้องทำอะไรฉันอยากเป็นอะไรก็ได้ที่ฉันไม่ต้องเป็นฉันเพราะฉันมีปัญหา มีปัญหาชีวิต เดี๋ยวฉัน ฉันก็คงต้องกลับบ้านละ เพราะฉันคงหนีปัญหาได้ไม่นานละ ฉันฉันไปก่อนละฉัน ฉัน เอามากินข้าวแค่นั้นแหละฉัน ฉันฉัน ฉัน ฉันเสียใจฉันร้อนฉันไม่ไหวแล้ว ฉันฉันพูดได้แค่นั้นแหละ กูไม่ไหว กูไม่ไหวแล้ว กลับบ้านเถอะเออไร้สาระ กลับบ้านกลับบ้าน อ่า วันนี้ครับ เอ่อฉันฉันมาไหว้พระนะ ฉันก็หวังไว้ว่า ปีใหม่เนี้ยเราจะมีอะไรที่ดีๆนะ ฉันก็หวังไว้ว่าฉันจะมีอะไรในชีวิตที่ดีมากขึ้น ฉันหวังไว้เสมอแต่ฉันก็ยังหวังอยู่ ฉันแค่อยากมาหาที่สงบสงบก็เท่านั้น ฉัน ฉันหยอดก่อน ฉันฉันขอหยอดก่อน บรรยากาศสบายๆร้อนนิดนึง หยอดแล้วนะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะ ฉันเห็นแม่น้ำมีผักบุ้งครับมีเต่ามีปลาคาร์ฟ มีปลาสวายครับ แล้วฉันก็เห็นปลา ปลาส้มครับปลานีโม่ครับ แล้วฉันก็เดินรอบครับ เป็นสวนน้ำพักผ่อนหย่อนใจอะให้ชีวิตฉันดีขึ้น ฉัน ฉันไม่รู้ฉันจะบอกอะไรพวกพวกแกแกยังไงดี ฉันแค่ อยากมี อยากมีอะไรดีๆในชีวิตที่ดีขึ้นอัสสัมชัญนะโรงเรียนเก่าฉัน เก่าแล้วล่ะ ฉันแก่แล้ว ฉันอยากได้ความมั่นคง ฉัน ฉันพูดได้แค่นี้แหละ ฉันไม่รู้ฉันจะพูดไงสวัสดีค่ะ ฉันมากับแม่ ใช่ หนูไม่เรียนหนังสือเหรอ ไม่เรียนหนูเรียนออนไลน์เปล่าเปล่าครับเปล่าเปล่าตอนนี้ก็ ฉันก็ขอให้ฉันมีอะไรที่ดีขึ้นนะ จิตใจสงบสู้ๆโทษครับโทษครับพี่ให้ให้พี่เขาทำงานไปก็ฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไรฉันก็ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรดีอ่ะฉันฉันอยากฉันไม่รู้ฉันจะพูดอะไรดีอ่ะฉันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นฉันจะทำให้ได้ฉันสัญญาฉันฉันขอให้ฉันกล้าเผชิญปัญหามากขึ้นฉันขอให้ฉันเป็นคนที่ดีมากขึ้นฉันขอให้ฉันฉันเป็นคนที่แข็งแกร่งเหมือนคุณพี่ที่เดินผ่านไปเมื่อกี้มากขึ้นที่กล้าพร้อมเผชิญทุกปัญหาฉันหวังว่าฉันจะไม่หนีปัญหาอีกแล้วฉันจะทำให้ได้ในแนวทางของฉันบ๊ายบายฉันไปแล้ว